ตัวสาม ตัวสามออกมาอีกแล้ว ตัวที่สามกำลังเลีย เลย ย่วงอยู่ กำลังเลียย่วงอยู่ตัวที่สาม ออกมาตัวที่สาม แมวออกมาตัวที่สาม ตัวที่สาม มันเลียย่วงก่อน มันออกมาง่ายทางนอก เลียย่วงมันให้มันแห้ง ตัวซับเป็น ออกแล้ว ตัวสองออกแล้ว กำลังเลีย เอาเบิ่ง ลูกมัน ตัวสอง ออกมาแล้วออกมาแล้วยังยังแล้ว กำลังเลีย กำลังเลีย ไหนดูสิ ลงง่าย เลีย อาจารย์ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อลูกมันเป็นแนวใด ออกตัวที่สองญาติโยม มันสิมีอีกยังอีกตัวหนึ่ง มันยัง น้องมันพระอาจารย์ได้มาแล้ว น้องมันพระอาจารย์ได้มาแล้วพี่น้อง นี่น้องแมว เดียว แมวออกลูก ตัวสองคือดนเลยสงสัยสิได้ตัวเดียวพี่น้อง สงสัยสิได้ตัวเดียวอยู่ญาติโยมไป ตัวสองเลยคือดนขนาด บ่ออกเลย พระอาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าน้องแมวมันเป็นจั่งใดนะพี่น้องญาติโยมมันออก ได้ลูกตัวหนึ่ง ออกกับตัวดอนพระอาจารย์นั่งทำวัดเลย พระอาจารย์บ่ได้อันนั้นเลย ไปแล้ว บ่ได้ออกไปทางใดเลยมื้อนี้เบิดมื้อมันแอวแต่เช้าพระอาจารย์ก็ลงไปนั่งสันกาแฟ อาจารย์ลงไปนั่งสันกาแฟก็มันแอวมาตั้งแต่เช้า แงวแงวพระอาจารย์เลยพาขึ้นมา ขึ้นมาเลยออกลูกประมาณช่วง บ่าย ช่วงบ่ายพี่น้องพระอาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าน้องมันเป็นจั่งใดมันอยากให้น้อง อยากให้ลกมันเว้าภาษากลาง แต่พระอาจารย์บ่ฮู้ว่าลกมันเป็นแบบใด แต่ว่าบัดนี้พระอาจารย์ได้ถามเขาเจ้าเบิ่งว่า มันออกทีละโตละโตคือว่าสามโตกับสามลกกำลังเบ่ง กำลังเบ่งญาติโยมกำลังเบ่ง คือไอ้ไอ้น้ำโชค น้ำโชค เพิ่นสิให้น้องเพิ่นกำลังเบ่งคือหัดหัดนี่ เบ่งตัวสองเนี่ยออกนั่นออกขนาด คอกสองเนี่ยคอกสอง คอกแรกชื่อว่าไอ้ขอดขอด ได้สามตัว ตายสอง เหลือหนึ่งคอกแรกตัวนี้ก็สิได้จักตัวประมาณสามตัว หรืออาจบ่แน่บางเทื่อก็ตัวเดียวนี่มันดนแล้วนี่บ่ทันออกอยู่ตัวสอง ปกติแมวมันสิไล่หลังกันออกเลยเด้ อันนี้มันบ่ออกเลยพี่น้อง มันบ่ไล่หลังกันออกเลย กำลังเบ่งกำลังเบ่งเอาเบ่งเบ่ง เบ่งออก เบ่งออกไอ้โชคเบ่งออก ขอเด้อน้องนี่เด้อขอ มันแอวพระอาจารย์ตั้งแต่เช้า แอวตั้งแต่เช้าพุ่นแอวพระอาจารย์ พระอาจารย์พาขึ้นมาบัดนี้ ตัวนี้ได้คือสีออกสีน้ำตาลตัวนี้ กำลังเบ่งเพิ่นกำลังเบ่งพี่น้อง กำลังเบ่ง เพิ่นกำลังเบ่ง แล้วช่วงเข้าพี่น้องต่อจาก เบิ่งคลิป น้องแมว เบิ่งต่อจาก เบิ่งน้องแมวออกลูกแล้วก็ พามาชม สวนพี่น้องญาติโยม รดน้ำต้นดอกไม้ เพราะว่าหลายมื้อแล้วบ่ได้รด ตั้งแต่แต่ข้า เบิ่งไอ้แมวออกลูกมานี่ยังเบิ่งเพิ่นอยู่ ก็เลยบ่ได้หดน้ำดอกไม้ก็เลย ตกตอนเช้ามามื้อนี้ก็ มาหดน้ำต้นดอกไม้ก็มาเอาความสวยงามให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง บรรยากาศ ดอกไม้กำลังเป็นดอกงาม เลย นั่น ต่อจากคลิป เบิ่งความน่ารักของแมวออกลูก โชคออกลูก เลยพาพี่น้องมาหดน้ำต้นดอกไม้กันยามตอนเช้าพี่น้อง ต่อกันตอนเช้าๆ เพราะว่า ต้องหดบามือหดน้ำพี่น้องดอกไม้ก็เลยคันบ่หดก็บ่ได้ แล้วเบิ่ง ดอกไม้ออกดอกกำลังออกดอก เพราะว่าพระอาจารย์ นี่เป็นดอกอีโท พระอาจารย์มาสังเกตเบิ่ง คันอยากให้ดอกไม้ออกดอกต้องกัก กักน้ำพี่น้องต้องกักน้ำ เขาเว้น เว้นเว้นมือหด สองสามมือเขาจังหดเทื่อนึงมันก็สิออกดอกแบบนี้พี่น้อง พอออกดอกปุ๊บแล้วเขาจังขึ้นน้ำบัด เขาต้องกักดอกอยากให้มันเป็นดอกนี่ พระอาจารย์เป็นดอกเบิดเลยเด้ดอกส่วนส้มต้นนี้กำลังจีน้อย กำลังจีออกมา บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง เอามา หดต้นเข็มต้นนี้ก็แก่แล้วเริ่มแก่แล้วเริ่มสิขยายออกใหม่แล้ว ต้นนี้กำลังออกใหม่กำลังปงขึ้นมาใหม่ พระอาจารย์ว่ามันตาย ไม่ตายพี่น้องญาติโยมมันเป็นหัวเป็นหัวอยู่ใน บาดพอถึงเวลามันยุบมันก็ยุบบาดนี้มันก็ปงขึ้นมาใหม่พี่น้อง พระอาจารย์นึกว่ามันตาย หดให้เพิ่นก่อนจังหน่อย เพราะว่าเฮาบ่ได้หดหลายมือแล้ว ว่ามันสิตายเฮาบ่ตายดอกพี่น้องเฮาคือกันกับเฮากักน้ำนี่ ต้นหนึงนี่พระอาจารย์สิไปหาจิ้มมาใส่ เงามันไว้อยู่ใส่กระถางไว้งามเด้พี่น้องว่ามันออกดอกมันบ่ได้ตายเด้ ออกดอกแล้ว มาเบิ่งว่ามันงามอยู่ หนองกำแพงวัดแห้งหลายพี่น้องญาติโยม ต้นเข็มตัวนี้ก็กำลังจีดอก กำลังจีดอก พระอาจารย์ว่ามันสิตายมันบ่ตาย ขึ้นมาใหม่ ต้นเข็มคือกันเข็ม นี่ต้นอันนี้ เดี๋ยวสิพระอาจารย์สิพิจารณาใหม่อยู่ต้น มัน ว่ามันสิอันใบใหญ่แตกลูกมันก็บ่แตกให้พระอาจารย์จักเทื่อ ว่ามันสิแตกมันบ่แตก นี่ ตัวนี้ก็อยู่หน้ากุฏต้นเข็มตัวนี้ ดอก โอ้มาสังเกตเบิ่งบ่ตายเลยพี่น้องว่ามันสิตายบ่ตาย บ่ตายบ่ตาย อาจารย์ว่ามันสิตายบ่ตาย มาเบิ่งแล้วโอ้ ตัวนี้ต้นอันนั้นปลูกไว้นี่ อ่านี่ เอาภาพบรรยากาศ ก็ต้นดอกไม้มาให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ หลังจาก เบิ่งไอ้แมวออกลูกแล้วก็มาเบิ่ง ธรรมชาติ นี่ต้นนี้ก็ออกดอกคือกัน เป็นต้นหวานปลูกไว้ซุมนี้จักหน่อยซุมนี้ก็ขึ้น ซุมอยู่กระถาง ถึงเวลา หลุด คืออยากหลุดวะ หลุดพี่น้อง โอ้ยเนาะสมุน นะ จักเท่าไรโตใครอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องญาติโยมเลย <laughs> ถึงหมาถึงแมว แมวก็ออกลูกได้สามตัว แมวก็ออกลูกได้สามตัว ถึงหมาถึงแมวใครอยากได้ก็มาเอา <laughs> นี่น่ะห้องเงี้ยเดี๋ยวจังขึ้นไป นี่ นี่แม่มัน ห้องเงี้ยพระอาจารย์อยากให้พระอาจารย์พาขึ้นไปพระอาจารย์มันเขาไปอยู่ในกุฏิพุ่นเลย น้ำก็หลุดเพราะน้ำโอ้ย หลุดหมดแล้ว หลุดน้ำหลุด ไปเป็นนี่ยังอยู่นี่นี่ แล้วบ่เป็นจักเทื่อแล้ว น้ำมันหลุด หด สองสามมือแล้วบ่ได้หด เลยมา หดเพิ่นครับ เปิดน้ำไว้ให้สมุนก่อน หน้านี่เป็นหน้าดอกไม้ใบไม้หล่นแล้วก็หน้าใบไม้กำลังสิโป่งใหม่ หน้าดอกไม้ออกดอก โอ้ย มันเป็นอะไรมันคืออยากหลุดแท้ ฆ่าตัวใด เป็นอะไรเด้อ ฮะ เป็นแล้วนะ น้ำแห้ง โอ้โอ้ เป็นอะไรล่ะพี่น้องญาติโยมเอ้ย มีมือกล้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้ล่ะพี่น้องใครมักใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ ว่ากันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง